สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ ขอสวัสดีมือข้างเดียวนะ อีกมือข้างหนึ่ง Muller เล่นอยู่ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะที่เป็นกำลังใจ ชีวิตคนไทยต่างแดน หญิงเดี่ยว หญิงเดี่ยวเมือง สองพันยี่สิบเอ็ด เอ้ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พูดไปทั่ว พูดไปทั่ว พูดไปเรื่อย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ฝากที่เอ่อเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนากับ Muller โมนากับ Muller ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจโมนา กดโป้ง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 ให้โมนาด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกขอบคุณนะคะ นี่แหละคือเพื่อนของโมนาอีกคนหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งอีกตัวหนึ่ง <laughs> สัตว์เลี้ยงแสนรักของโมนา บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย